โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์สดนะคะ เพียงแต่ว่า บังเอิญบังเอิญมาเห็นเห็ด แล้วเราก็อยากรู้มันเป็นเห็ดอะไรเนี่ย เยอะมาก เขาก็เตะเตะเล่นนะ เนี่ย แต่เราไม่รู้มันเป็นเห็ดอะไรแล้วแบบ ดูนะ แล้วใหญ่มากๆเลยเนี่ย เออ ดอกนั้นด้วย เห็ดขาวๆ แล้ว แล้วตรงนี้มันก็จะมีเห็ดอะไรตรงเนี้ย แม่เมาหรือเปล่านะเนี่ย นี่ มีเป็นหย่อมๆ แล้วก็นี่ด้วยเนี่ย มีเป็นหย่อมๆ เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ถ่ายเล่นเฉยๆ นี่ ตอบไม่ ตอบ ไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกทีว่ามันเห็ดอะไร คือ คือเราเห็น เราเห็นเยอะมากเลยตรงเนี้ย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเห็ดอะไรเนี่ย สีขาวมันสะท้อนแสงเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นในเมืองนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเกิดขึ้นนะเนี่ย เห็ดไอ้พวกเนี้ย อืม เห็นเยอะ เห็นบ่อยแล้วเนี่ย เห็ดพวกนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไร ก็เลยถ่ายมา ถามดูเฉยๆว่า <laughs> มันเห็ดอะไร จับไปแล้วเนี่ยต้องไปล้างมือนะเนี่ย แต่ว่าจะขอลองจับดู นี่ดูนะ นี่ ดู ทำไมมันสะท้อนแสงอย่างนี้ล่ะ หรือว่ามันต้องใช้แฟลชนะ ไม่รู้นะ แต่ลูกมันใหญ่ๆ อืม สองอย่างนะ เห็ดอันนี้ เอ๊ะ ใครอยู่กับเรานี่ แต่ไม่ออก ไม่เป็นไร นี่ แล้วก็อยู่เนี่ย เยอะแยะเลย แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็น เป็น เป็นประจำเลยนะ เห็นปุ่ม ปุ่ม ปุ่มเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะ มีเยอะๆเลย เยอะแยะเลยนี่ อันนี้เราจะทำเป็นคลิปไปเลยนะ สักห้านาทีถึงหรือเปล่า ไม่รู้ สองสามนาทีเอาไปเหอะ นี่ แล้วก็นี่อีก คือแบบ นะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเยอะมากเลย แต่ว่ามันจะอยู่ใน มัน มันจะอยู่ในเมืองอะ เราแบบ มันไม่น่าขึ้นแถวนี้นะ เพราะว่ามัน เราอยู่ในเมือง เนี่ย จับแล้วต้องไปล้างมือนะเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แต่มันจะขึ้นอย่างเงี้ย อืม เห็นแล้วมันก็จะมีตรงนู้นด้วย แต่เราไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไร แล้วก็จะมีนู้นตรงนู้นด้วย มันมีหลายจุดนะ แต่ว่า ก็คือแบบมันก็จะคล้ายๆเห็ดอันเนี้ย เห็ดเมาหรือเปล่า เราก็ไม่กล้าเก็บเนาะ แต่อันเนี้ยคือเห็นบ่อยละ ลูกเบิ่มเทิ่มเลย แต่ว่าเราเคยเห็นนะว่า มันจะมีเห็ดชนิดหนึ่งนะที่แบบ ใหญ่มากอะ ใหญ่เท่าหัวคนเลยนะ แต่แอดไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าอันนี้นะ อืม สามนาทีกว่าละ คุยแต่เรื่องเห็ดนี่แหละ ตั้งสามนาที จริงๆอ่ะ แอดเห็นมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ถ่าย แต่ว่าเราไม่ได้เอา เอา เอาลงเนาะ มาเห็นอีก อ้าว บอกนี่ไง นี่ก็ เออ เนี่ย มีเห็ดเล็กๆเล็กๆ แต่ว่าเราไม่รู้มันอะไร แต่ว่าตรงเนี้ย มันเยอะจริงๆนะ เนี่ย เดินเดินมาเนี่ย มันก็จะแบบ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเยอะนะ แต่ว่าเราก็จะเห็นเลยแหละเนี่ย ว่ามันมี แต่ว่า เออ เราไม่รู้จัก เมื่อก่อน เมื่อวันก่อนแถบนี้ก็มีนะเนี่ย วันก่อนแอดมาถ่ายแถบนี้ก็มี ตอนนี้หายไปหมดแล้ว เออ ตรงนี้ก็มีเมื่อวันก่อน มาถ่าย มาถ่ายตรงนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ มันหมดไปแล้วแหละ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้มันหน้า มันเริ่มมาร้อนนะ มันฝนมันตกได้สองสามวันแล้วมันก็เริ่มมาร้อนอีก โอเค ตรงนี้ไม่มี หมดแล้ว เออ คือคนเขาไม่เก็บกันหรอกค่ะ คนเขา เออ เขาไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เราก็ไม่รู้ <laughs> ว่าเห็ดอะไร จะกลับบ้าน ออกกำลังกายเสร็จ ไม่กล้าเดินข้ามสะพาน <laughs> สะพานเรา ทางม้าลาย เอ๊ะ ใครอยู่กับเรานะ แต่ไม่เป็นไร มาดูเห็ดไก่แล้วกัน เนี่ย เมื่อวัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ มันจะมีเห็ดตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เจอแล้ว แต่ว่ามันขึ้นอย่างอื่น เนี่ย ก็คือ คือพูดตรงๆแถบเนี้ย มันอยู่ในเมืองจริงๆนะ เราไม่ได้พูดเล่นๆนะ ก็คือแบบ แอดเป็นแบบ เนี่ย อพาร์ตเมนต์ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมาขึ้นแถบๆเนี้ย เนี่ย เห็นร่องรอยเลยนี่ ก็คือตรงเนี้ย เนี่ย ยังมีอยู่เลยนี่ ก็คือแต่เราไม่รู้มันเห็ดอะไร ให้ดูชัดๆ ชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันสะท้อนแสงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดอะไร อืม อันนี้มันก็สงสัยมันก็ตายแล้วแหละเนี่ย เพราะว่าเราเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ มันก็ขึ้น เดินเดินเดินไปจ้าเอ <laughs> จริงๆมันอยู่ในเมืองมันไม่น่าจะมีนะเนี่ยเนี่ย แต่มันก็เกิดขึ้นตามหญ้าเนาะเนี่ย โอเคหกนาที <laughs> ใครไม่รู้อยู่กับแอดด้วยสองคนนะคะ อะดูหน้าดูหน้าสดมาก <laughs> เพิ่งไปออกกำลังกายมาค่ะ แล้วก็พอดีมาเห็นเห็ดเราก็เลยถ่ายคลิปซะหน่อยหน้าก็แบบเออนะ เพราะเพิ่งเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เออยังไม่ได้ทำอะไรนอกจากทาครีมนะคะ แล้วก็สระผม ผมก็ยังไม่ได้เป่าเลยเนี่ยอืม เฮ้ยก็เลยแบบเฮ้ยจะถ่ายทำคลิปเลยหรือว่าจะไลฟ์สดไปเลยเลยคลิปเฮ้ยไลฟ์ไปเลยดีกว่าทำเหมือนทำคลิปไลฟ์สดไปเลย <laughs> ค่ะโอเคค่ะ ตอบคำถามด้วยนะคะ ถ้าใครรู้ว่าเห็ดอะไรก็ช่วยบอกแอดด้วยนะคะ เพราะมันจะขึ้นทุกปี แล้วเออเราไม่รู้ว่ามันมันมันเห็ดอะไรอะแค่นั้นแหละเราก็อยากจะรู้เนาะ เออถ้ามันกินได้ก็อาจจะเก็บ แต่ว่าถ้ามันกินไม่ได้เราก็เออไม่เก็บ เพียงแต่ว่าเราเห็นทุกปี แต่เราไม่รู้ ขอความรู้ ขอความรู้หน่อย ขอบคุณมากนะคะ ใครสองคนที่อยู่กับแอดนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ